ออกมาเรื่อยๆแล้วครับเอฟซีทารอน
อ้อมมากลางแล้ว
แล้วเกตเซิร์ครับแวบไปหนึ่งทีโดนชิปมาหนึ่งครั้งครับเอเลสเมียนตีนะฮะแต่ไม่รู้จะส่องตอนไหน
ส่ง fighter ทำ wave ครับข้างบนข้างล่างครับ
ครับไม่ฝืนกลางนะเดี๋ยวนี้
แต่เน้นเจาะข้างเจาะ fighter เนาะ
ใช่ครับเนี่ย
เจาะข้างๆไปฮะ
ไปให้เขากันกลางครับแล้วค่อยมารอตรงกลางไอ้กันข้างไม่ค่อยมารอตรงกลาง
แล้วก็ค่อยๆบีบพื้นที่ของเอลสูไปเรื่อยๆนะครับ
จะอยู่ครับ ดึงไปไม่ได้อะไรครับ แล้วกันโดดมาแล้วรู้ครับ เอ็น ที ซีลากมาสองครับนอนหนันครับโดนสะดุ้งเลย
เหลี่ยม โดนไปหนึ่งดอกนะครับเหลี่ยมไปแล้วลิโป้ครับผมซ้ายครับ
ลิโป้ครับมาตรงนี้ครับเจอหน้าตัวเกสเซิร์ตและกระโดดครับโหฮิโหฮิวครับเอเลสยิงสตันไม่โดนครับเดสตาเลียนไม่ค่อยเต็มครับและยกด้วยใจไหนครับโดนเพียงแค่โทนี่ครับยิงไปหาเอเลสก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แต่คุมบนแล้วครับเกมสิทาลอด
โอ้ได้บนครับผม ได้แน่นอนนะครับ โอ้ยเหมือนดึงไฟดึงเชิงไปยึกยักแต่ในเวลาเดียวกันก็ทำ wave ไปด้วยที่พร้อมที่จะบุกนะครับ
ด้านขวาครับ เอ็น ที ซี ครับเจอไล่จากเกสเซิร์ตครับแต่ว่าไม่ค่อยจะสะกิด เอ็น ที ซี เท่าไหร่มีของนะฮะและเลือกที่จะสู้ด้วยฮะ เอ็น ที ซี มีวนมีวนอยู่
ไปซิดูตังค์ เอ ซี ครับ
ครับผม
เกือบ เจ็ดพัน ครับ
ได้เกาะแห่งเทพเจ้ามาเลย
เป็นซูเปอร์แมนที่มีตังค์นะครับ <laughs> ดูดิ
อุ้ยดู
เจ็ดพัน นะครับ
สลัดเขายากมากเลยนะ เกาะเกาะแน่นๆเลย
โอ้แล้ว ใช่ฮะคือแล้วลิเตอร์เขาก็ไปเติมแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแหละครับเออพอไปเติมเรื่อยๆก็พอมันไม่ได้อะไรกลับมาฮะ ก็จนกลับมาตามสภาพครับผม
สแต็ปเอาแล้วสแต็กสามครับไอปอดโปครับทำให้ฝั่งตรงข้ามแอบหลอน แต่ไปเอามังกรตัวแปดนาทีครับ
เก็บไปแล้วครับโอเทเลดากอนครับคุมแล้วฮะ
damage ที่พลาดครับให้เอเลสเอาไปตังด้านขวาก่อน มาตรงนี้ครับเอเลสยิง stun ไปเฉียวแต่ลินนายยกครับแต่ล้างทันทีครับสำหรับโทนี่ช็อตนี้มันต้องล้างและเข้าดันครับโทนี่เนี่ยกับของเพื่อนครับอีกสติลกับเอสเซิร์เจ็บมาก
หนามากครับผมพี่บวกกับทางด้านโทนี่ครับ ไม่เข้าเลยนะนะ
แล้วดูยืน
ไม่เข้าเลยครับ
และพอคุมไม่ได้เสร็จปุ๊บเสียพื้นที่เสีย tower
โอ้ดับ
แล้วไปคุม dark ต่อ
ดับเพน่านี่คุ้มคุ้มจริงคุ้มจริงคุ้มจัดนะครับ พอ damage มัน burst ไม่ได้ปิดไม่ลงแล้วก็ทำเกมไม่ได้เลยครับทำให้ฝั่ง เค เอฟ ซี ทารอนเนี่ยนะครับใช้ fighter ในการไปบีบเลนข้างไว้เรื่อยๆนะครับทำ wave แล้วก็เล่นทำ wave แล้วก็เล่นแล้วก็ปิดหลังนะครับ เพราะว่าทางฝั่ง พี เอส จี Esport เนี่ยจะทำ damage ได้มันต้องเซตพื้นที่นะครับบวกกับการตอดเนาะใช้เอลสูเซโลลอนในการที่จะพยายามตอดครับแต่ว่าตอดแล้วมันก็ไม่ได้จริงครับผม สถานการณ์ที่ไม่ง่ายครับของทาง พี เอส จี Esport นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะยื้อได้พอสมควรคือการกันบ้านของ พี เอส จี นั่นแหละครับ
อ่ะกันดีอยู่นะครับเคลียร์ไกล
กันดีเคลียร์เคลียร์ไกลแต่ตัวดันของฝั่งตรงข้าม
ดันไม่หยุดอ่ะ
พอมีนะพอมีแต่ไม่ได้ดุดันมากครับ
ครับแต่ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยนะฮะทางตัว เค เอฟ ซี Talon เนี่ยใช้ fighter ดันข้างบ่อยๆเลยนะครับ คือแบบไม่ได้เน้นเติมขนาดนั้นนะครับเนี่ยดันข้างไว้ครับส่งลิโป้ส่งซูเปอร์แมนสองตัวนี้ครับดันไว้แล้วก็ที่เหลือเล่นสามนะครับแพ็กสามเล่นเอาเล่นสามสองสามหนึ่งหนึ่งเอาครับ
อ่าแล้วพอดันข้างได้เร็วกว่าก็จะมารวมกันเป็นสี่ฮะ
เนี่ยฮะอย่างเงี้ยทำอย่างนี้เลยครับบ่อยๆครับ
นี่ครับสี่คนด้านหนึ่งอีกคนหนึ่งด้านหนึ่งครับและดูเปิดวันครับโอ้จะตายแล้วดูแอร์จากฝั่งของเอเลนครับไอ้บอสโฟเก็บคิว
ผมเฟิร์สวัน ระยะเผาขน
และไปกลางวงครับตอนนี้อิสริวโดนหนักมากและช็อตไปโอ้อันติโอ้ไอ้บอสโฟบอกเลยว่าเข้าลึกๆใครจะมาก็บอกมา
อิสราเอลอิสราเอล โอ้ย โอ้โหลึกสุดใจอะเพื่อน
โอ้โหแล้วดูครับไปยืนบ้านเขาฮะเออไม่ใช่ว่าจะไม่กลับนะเออแต่ว่าอยากจะไปต่อครับ
เอทีซีเข้ามุมแล้ว จะจบครับ
เคฟซีทารอนเอ็นทีซีเพิ่งจะมาตรงนี้ครับบอกเลยผมอยากจะบินด้วยเห็นที่พี่บินครับบินไปโดยไม่มีปีกครับและโดนสะบัดจากเอ็นทีซีแล้วดูครับลากเข้าไปทุกอย่างครับกดแข็งพยายามจะยื้ออย่างสุดความสามารถของไฟเบอร์ตัวสุดท้าย
เอทีใส่ครับ
พี เอส จี ทารอนโอ้โหนะ พี เอส จี Sport ครับทำให้เขาไม่มีใครกันบ้านเลยครับกลายเป็นว่าเกมแรก เค เอฟ ซี ทารอนชนะไป
โอ้โหอะดับเทน่าลิโป้ตบท้ายนี่ดุดันจัดๆครับคุณผู้ชมครับ damage ของทางด้านตัว พี เอส จี Esport ปิดไม่ลงนะครับและในช่วงแรกครับผมต้องชมวิธีในการอ่านจังหวะของการเดินฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับคือ เค เอฟ ซี Talon มองนะว่าเฮ้ย ช่วงยกโยกอย่างเงี้ยเดินคนเดียวชัวร์ไม่อยู่กับใครหรอกนะครับแล้วกลายเป็นว่าด้วยความที่เป็นทูเลนกลางเนี่ยพร้อมที่จะไปเดินกับเพื่อนถ้าเป็นทูเลน jungle ก็จะแบบฟาร์มฟาร์มใช่ไหมเออต้องฟาร์มต้องเคลียร์แต่นี่พอเป็นทูเลนกลางครับแล้วไปโดนมีหน้าครับ โอ้โหโดนไปตุ๊บสองตุ๊บอิสราเอลเริ่มเดินไม่ได้นะครับพอเดินไม่ได้เสร็จปุ๊บอ่ะ พี เอส จี Esport เนี่ยพยายามจะบุกคืนในจังหวะที่ตัวเองสามารถทำได้บุกได้ก็จริงแต่ก็โดนความแม่นแบบระดับลากหัวฮะของเอเรสครับในการใช้ double double ทำให้จังหวะการคุมพื้นที่ของ
อ่า
พี เอส จี Esport นั้นร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วในขณะเดียวกันครับในเกมนี้นะครับกาจะใช้ตัวของทางด้านนาครอสในการพยายามจะ split push ในการพยายามจะแยกดันแต่ในเกมนี้ฮะจะเห็นได้ว่า
ครับ
เอ็น ที เอ็น ซี กับทางหมูพีเองเนี่ย